Bounds.
สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็จะมาเล่น H2H กันนะครับจะเอาวาร์ดี้มารีวิวซะหน่อยลองดูซิมันจะเป็นไงบ้างโอ้โห ไปดูกันเลยผมซื้อวาร์ดี้มาแล้วไปซื้อไปจองตั้งไว้ไปดูกันเลยเดี๋ยวผมเอาไปลงทีมก่อนนะเดี๋ยวไปเจอกันตอน เข้าไปแข่งเลย มาดูซิ ว่าจะเจอใครโอ้โห โอ้โห91 90 92โหดว่ะทีมนี้ แม่ง แล้วดูของผมดิ ไก่ ล้วนๆโอ้ ว้าวว้าวตายแน่นอนผมบอกเลยว่าตายแน่นอน โหดูสนามเขาดิ เติม Star Pass แน่เลย ใช่เปล่า ใช่แหละเนาะ สนามนี้คุ้นๆว่ะ มาเขาเคลียร์ก่อนว่ะ เอาเรื่องนะ ไป อุ้ย ปูโยแม่งเจอเกือบทุกทีมอ่ะผมบอกเลยปูโยเนี่ย คนใช้กันเยอะมากเลย มาได้ผม ทุ่ม ปุริสิต จ่ายไปให้ ไป โฟเดน เห็นวาดี้แล้ววาดี้ ไปปุริสิต วาดี้ โอ้โหติดว่ะ เอ้ายังไม่ออกเลยเอ้าคิดว่าออกแล้วอ่ะ โอ้ โห อะไรวะเนี่ย โอ้ยเราก็เล่นเฉยเลย เป็นไง อย่าผมตัดฟาวเลยแหละ เข้ามาผมตัดฟาวผมบอกเลย อย่านะ โอ้สนามสวยมากเลยอะ มา ลูกนี้แทงไปยาวๆดิ แล้วภูริสิทธิ์ โอ้ยเจาะไปให้วาดี้โชว์ของหน่อยวาดี้ โอ้โห เอา โอ้ยิงติดแม่งวาดี้โอ้โห กะจะมาโชว์ซะหน่อยแม่ แม่งแข็งจังวะ ทีมมันเนี่ยแข็งจังวะ โอ้โหเข้าเลยโจต้าแม่งยางโหด โอ้โหยิงนอกกรอบ โอ้ง่ายเกิน โอ้ยางสวยอ่ะ เข้าเลย เอาเรื่องว่ะ ผมบอกเลยว่าเอาเรื่องว่ะ มาจ่าย ไปวาดี้ เฮ้ยโทษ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  แล้วกระชากไหมกระชาก ล็อกไปหนึ่งทีล็อกไปหนึ่งที จ่ายให้วาดี้เอ้ยวาดี้ วาดี้หรือเปล่าเมื่อกี้ โอ้โห ไม่เข้าอ่ะโอ้โห จ่ายมาตรงนี้ดิ เอ้า จ่ายให้ใครเดมเบเล่เดมเบเล่โอ้
Superb block. Thiago.
เฮ้ย หลอนแล้วนะเนี่ย ล็อกไปหนึ่งทีแล้วก็ วาดี้วาดี้โอ้โหยิงกี่ลูกกี่ลูกแม่งติดตลอดเลย โอ้โห
Fabinho.
อ้าวอ๋อจบเกมครึ่งแรก แล้วโดนนำอยู่ด้วยนะ โอ้โห อะไรวะเนี่ย ไป ต่อ โฟเดน ส่งมา อาโน เดมเบเล่ขอแล้วเดมเบเล่ไปเอ้า
Nicely cut out.
โอ้ยบางทีมึงก็สมจริงเกินไปเกม โอ้ว้าว โอ้ อาราบา โอ้ออกหลังจะโดนอีกปะเนี่ย แล้วเขาเปิดมงได้เจวัดเผา วาดี้เห็นแล้ววาดี้ โอ้ไม่มีใครเลยเลยเอ้าโดนชนอีก มา สวนบ้าง สวนบ้างโฟเดนจ่ายให้เดมเบเล่ เดมเบเล่โอ้โหไปดิ โอ้โหเต็มเลยเต็มเลยทีมเขาเต็มเลย โอ้โหสวนไม่ได้ว่ะ แม่งยืนกันเต็มเลย โอ้โห กลับไปเลโน่เลโน่เร็วแพ้อยู่โอ้โหอย่าช้าดิ โดนนำอยู่เนี่ย เดมเบเล่เดมเบเล่เอา โอ้โห ติดเฉย เอา
Looking attack from Coutinho, but will they be able to
เร็ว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  ไปดิโอ้
Foden,
จะไปยังไง
something from here?
วาดี้โอ้โหวาดี้มาแล้ววาดี้มา วาดี้ยิงแม่งเลยโอ้โหติดอีกแล้วว่ะ โอ้โหใจร้อนเกินไป
So deciding to make a personnel change at this juncture.
มาต้องตีเสมอให้ได้ โอ้อาราบา ว้าวอาราบาผมไม่หมูไม่เคยเข้าเลย ของอาราบาคนอื่นเนี่ยเข้าดีมาจุดโทษเป็นไงเลโน่ยิงมาดิ เป็นไงผมตั้งเลโน่ไง ยิงดิ เลโน่จัดไปโอ้โห เป็นไงเลโน่ตีเสมอโอ้โหเลโน่อย่างเอาอ่ะผมบอกเลยโอ้ย เข้าอ่ะ โอ้โห พูดไปเรื่อยเนี่ยเรา ไป โอ้วาดี้มันเหนื่อยอีกแล้ว โอ้โหแล้วเหนื่อยกันทุกคนเลยนะ โอ้โหเอาออกแม่งเลยวาดี้เนี่ย โอ้โหไม่อยากเอาออกเลยว่ะคนอื่น โอ้ เอา โคตร โอ้แล้วเขามาอีกแล้วอ่ะ เขามาลูกนี้ โอ้โห จบเกมเสมอ โอ้โห อย่างเอาผมบอกเลยบูโยเนี่ยผ่านยากมากเลยนะ โอ้ โหดูโอกาสยิง5ครั้ง โอ้โห5ครั้งเลยนะ เข้ากรอบ4เป็นประตูแค่ประตูเดียวเอง โอ้ แล้วเขายิง2ลูกเข้า1ประตู โจต้าแม่งโคตรคมอ่ะสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Bounce.